ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีพฤษภคือดาวศุกร์นะครับ อิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ณเรือนราศีกัน ถือว่านะครับตัวของคุณเองจะมีรูปแบบของชีวิตในการขับเคลื่อนได้รับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต เพราะภพเรือนของราศีกันนะครับ ถือว่าเป็นภพเรือนแห่งการเริ่มต้น เป็นภพเรือนของปุตตะนั่นเองครับ คือการได้เริ่มต้น หรือการริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวของความสุขนะครับ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองเรียกได้ว่าช่วงจังหวะในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับ จึงมีความคืบหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และชีวิตของคุณก็จะประสบความสุข และก็ความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับ ยิ่งนะครับจังหวะของการที่เรียกว่าดาวอังคารที่กุมชะตาของคุณนะครับ ยกออกไปในวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ เรียกได้ว่าอังคารหลุดออกไปแล้วจากการกุมลัคนา อังคารมาจากวินาศวินาศกุมลัคนะครับทำอะไรอาจจะติดขัดอยู่นะครับในช่วงของจังหวะที่ผ่านมานะครับ แต่หลังจากวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 2:03 น.ดาวอังคารจะยกออกจากเรือนพฤษภหรือการกุมลัคนาหลุดเข้าไปสู่ในเรือนของการเงินนะครับ ก็ทำให้ชาวราศีพฤษภจะเริ่มโล่งขึ้น หรือทำอะไรก็คืบหน้ามากกว่าเดิม หรือทำอะไรก็มักจะได้รับนะอิทธิพลของการที่เรียกว่าราบรื่นในทุกๆอย่างที่คุณคาดหวังนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้จะมีจุดสะดุดติดขัดได้ครับจากดาวอังคาร เพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารถ้าเกิดมาอยู่กับมฤตยูแบบนี้ เรียกว่าเป็นดาวคู่แตกหักธาตุลมอยู่กับธาตุลมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวของการแตกหักกันได้ หรืออารมณ์ของชาวราศีพฤษภอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวของการที่เรียกว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับ คุณจะรู้สึกใจร้อนกว่าปกติในช่วงที่ผ่านมา แต่พออังคารหลุดออกไปแล้วนะครับในวันที่ 3 ตุลาก็จะดีขึ้นนะครับในสภาวะอารมณ์ของชาวราศีพฤษภนั่นเองครับ จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอยู่นะครับ แต่นะครับก็ต้องอาจจะมีอะไรติดขัดบ้างนะครับหลังจากวันที่ 21 ตุลาคม ในเวลา 6:29 น.เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์จะยกออกจากเรือนของราศีกันเข้าไปสู่ในภพเรือนของอริ ถึงแม้นะครับดาวศุกร์ของคุณนะครับจะอยู่ในเรือนอริก็ตามนะครับ แต่เนื่องจากว่าตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และก็ยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เสียนะครับแม้จะอยู่ในภพเรือนทุสถานุภพอย่างอริก็ตามนะครับ เพราะว่านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคุณ ฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเกษตร คุณก็มีความเข้มแข็ง คุณก็มีความมั่นคงนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในเรือนอริ ก็เรียกได้ว่านะครับมันเป็นลักษณะของคุณที่มีการกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้น กล้าเผชิญเกิดขึ้น กล้าลุยอะไรแบบเสี่ยงๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สื่อถึงว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรใหญ่ ๆ ให้คุณต้องพบเจอนั่นเองครับ เพราะอย่างน้อยๆนะครับอย่างที่บอกว่าอริต่อให้มีอุปสรรคเข้ามา คุณก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้ เช่นเดียวกันครับกับการติดอุดมเกณฑ์นะครับของดาวศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนอริแบบนี้ ก็ยิ่งเป็นจุดของการที่เรียกว่าได้รับความโชคดีซะด้วยซ้ำจึงเรียกได้ว่านะครับตลอดทั้งเดือนของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ถือว่ามีจุดที่ดีๆเกิดขึ้นในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณเลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภคือดาวพระราหูการที่ดาวราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับเรียกว่าการงานของคุณนะครับอาจจะมีจุดของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจเต็มร้อยสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในภพทุสถานุภพอย่างภพเรือนวินาศนั่นเองครับแต่เนื่องจากอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของอยู่ในวินาศก็จริงแต่ว่าดาวประจำตัวของคุณติดตำแหน่งของเทวีโชคอยู่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้การงานของคุณมีความคืบหน้าและก็ขับเคลื่อนไปได้อยู่นั่นเองครับยิ่งจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับถึงจะอยู่ในภพเรือนอริและก็เจอพระราหูเพ่งเล็งแบบนี้นะครับก็ยังเป็นจุดของการที่เรียกว่าทำให้คุณนะครับมีแรงขับเคลื่อนเกี่ยวกับการงานมีไฟในการสร้างความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการงานของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่ายังขับเคลื่อนไปได้ถือว่านะครับยังมีจุดดีๆปรากฏขึ้นมาให้คุณได้พบเจอและก็มีเรื่องราวให้คุณได้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกันอยู่ในภพเรือนปุตตะแบบนี้นะครับก็ถือว่าคุณจะมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับเป็นดาวประจำตัวเล็งกันกับดาวพฤหัสดาวจากภพลาภะหรือเรือนของโชคลาภตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมถือว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมักจะประสบความสำเร็จกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับการงานของคุณก็มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นนะครับคุณจะได้รับความสำเร็จต้องการความช่วยเหลือก็จะมีเหตุนะครับที่จะทำให้คุณได้รับการช่วยเหลือ support เกิดขึ้นทำให้คุณสามารถคลี่คลายทุกๆสถานการณ์ให้ผ่านไปได้นั่นเองครับและก็อย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่าจะมีการย้ายเรือนเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปแต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณแข็งแรงอยู่ได้เป็นตำแหน่งเกษตรยังไงก็สามารถเอาชนะทุกๆอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆไปได้อยู่ดีนั่นเองครับจึงถือว่านะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภก็ยังเป็นเรื่องราวที่ดีอยู่นะครับเกี่ยวกับการงานของคุณต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภก็คือดาวพุธการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของสิงห์นะฮะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 ก็ถือว่าอาจจะยังติดขัดอะไรบางอย่างอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนของธาตุไฟ ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเงินรั่วไหลเกิดขึ้นได้นั่นเองครับแต่พอหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมนะครับในเวลา 15:29 น.ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะยกออกจากเรือนสิงห์กลับเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งณเรือนตัวเองแบบนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับติดทั้งมหาอุดติดทั้งในเรื่องราวของเกษตราธิบดีเท่ากับว่าการเงินของคุณมีความมั่นคงอย่างมากได้มีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธโคจรไปอยู่ณเรือนราศีกันถือว่าณเรือนกันถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวพุธแข็งแรงที่สุดนะครับใน 12 จักรราศีเลยทีเดียวก็ว่าได้จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภเป็นเรื่องราวการเงินที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธได้ตำแหน่งที่ดีทั้งเกษตรทั้งมหาอุดนะครับแถมยังโคจรอยู่ร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องราวดีๆในการที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองอาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่วิชาการก่อเกิดเรื่องราวของปัญญาสติในการสร้างเงินสร้างโอกาสและก็สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วยการใช้ปัญญานั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะได้เจอไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้หรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆได้ดีเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าภพเรือนนี้ของดาวพุธที่อยู่โคจรนะครับถือว่าเป็นภพแห่งปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีปัญญาในการสร้างโอกาสสร้างธุรกิจหรือสร้างโอกาสในการสร้างรายได้สร้างการเงินดีๆให้กับคุณตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับเพราะถือว่าจังหวะการเงินนะครับเข้าเกณฑ์ในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะนอกจากนั้นนะครับในการที่ดาวพุธโคจรเป็นเกษตรและมหาอุดและแถมยังโคจรอยู่ร่วมเรือนกับอาทิตย์เป็นดาวคู่วิชาการยังไม่พอนะครับฝั่งตรงข้ามเองก็ยังมีดาวพฤหัสอยู่ด้วยอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสเองโคจรถึงดาวพุธนะครับก็สื่อถึงในรูปแบบของการสนับสนุน support กันอย่างเต็มที่ดาวพฤหัสมาจากภพเรือนลาภะลาภะเล็งกับดาวพุธนะครับซึ่งนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะเรียกว่าลาภะกับปุตตะคือเรื่องราวของการเสี่ยงได้อะไรมาแบบฟลุกๆเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าใครคาดหวังโชคลาภแบบฟลุกๆจากก่อเกิดขึ้นมาได้กับเขาเลยทีเดียวแหละครับยิ่งจังหวะของการที่เรียกว่าดาวศุกร์นะครับอยู่ร่วมเรือนกันด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปเพราะว่าดาวพุธเข้ามาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์เขาเรียกว่าดาว2เรือนดาว2ดาวนี้เป็นดาวคู่ธาตุกันนะครับเรียกว่าคู่ธาตุน้ำนั่นเองพอมาอยู่ร่วมกันก็ยิ่งกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนตนุลักษ์คือเจ้าเรือนตัวตนอยู่คู่กับดาวเจ้าเรือนการเงินการเงิน support การเงินหล่นทับตัวและนอกจากนั้นครับดาวพฤหัสยังเล็งกับลัคนาดาวพฤหัสยังเล็งกับดาวการเงินของคุณก็เรียกได้ว่าคุณจะมีโชคดีปรากฏขึ้นมาจากดาวพฤหัสที่ส่องถึงตัวของคุณเช่นเดียวกันนะครับและแถมพฤหัสเองก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วยยิ่งส่งผลลัพธ์ที่ดี อย่างเต็มพิกัดกันเลยทีเดียวจะได้รับอะไรมาแบบง่ายๆแบบฟลุกๆกับเขาได้นั่นเองครับในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าการเงินของชาวราศีพฤษภดีสุดๆกันไปเลยทีเดียวนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีพฤษภคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่3โคจรได้ตำแหน่งเป็นปลาอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวมฤตยูแบบนี้เรียกได้ว่าคู่ของคุณนะครับเจอเรื่องราวของการอึดอัดกดดันระมัดระวังในเรื่องราวของปากเสียงเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวธาตุลมอยู่คู่กับธาตุลมแบบนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องราวของการประทะกันเกิดเรื่องราวของการแตกหักกันได้หรือมีความไม่เข้าใจกันได้สูงเพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารของคุณโคจรเป็นปลาด้วยคือความเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นั่นเองครับแต่หลังจากวันที่3นะครับเรียกว่าในวันที่3ตุลาคมเวลา 02:03 น.ดาวอังคารของคุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเจ้าเรือนคู่ครองจะยกออกจากการกุมลัคนาแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนนะครับหลุดจากความเป็นปลานะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ดาวประจำตัวของคู่ครองของคุณจะเริ่มแกร่งขึ้นทำอะไรก็จะเริ่มมีความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมช่วงในเวลานี้นะครับก็ถือว่านะครับความรักของคุณก็จะเริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับหลังจากวันที่3ตุลายิ่งคนโสดนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่คุณจะได้เจออะไรดีๆเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณเองนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นคุณโดดเด่นมากนะครับในการที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆเพราะว่าเขาบอกว่าทุกๆการเริ่มต้นจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเพราะว่าดาวประจำตัวของคู่ครองของคุณหลุดจากความเป็นปลาหรือความไม่แน่นอนแล้วนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับใครที่ต้องการความรักใหม่หรือใครที่ต้องการสละโสดในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีมีความสุขกันเป็นอย่างดีในการที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นในการเริ่มต้นนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปก็นับว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องราวของการที่คุณจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการที่จะได้รับการพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆในความรักให้เติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับคุณมีเกณฑ์การที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเกี่ยวกับความรักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับความรักหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะขอคืนดีกับงอนง้อแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตมากขึ้นช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่3ตุลาคมนับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยทีเดียวนะครับที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นหรือมีเรื่องราวให้คุณขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวแต่เนื่องจากว่านะครับหลังจากวันที่9ตุลาคมนะครับเรียกว่าดาวอังคารจะโคจรพักองศาหรือเป็นการโคจรวิปริตนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นตั้งแต่9ตุลาคมเป็นต้นไปอาจจะมีจุดของการที่ติดขัดเป็นระลอกระลอกหรือความรักของคุณอาจจะเริ่มได้ดีก็จริงนะครับหรือมีความคืบหน้าก็จริงแต่มันก็อาจจะมีจุดอุปสรรคและก็จุดปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความล่าช้าในความสัมพันธ์ที่เติบโต ไปแบบไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่หรือว่าค่อนข้างที่จะล่าช้าในการเติบโตในการพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตั้งแต่ 9 ตุลาอาจจะเจอจุดติดขัดสะดุดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณได้นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาในเดือนตุลาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดของคุณเลยก็คือเรื่องการเงินนั่นเองครับการเงินนะครับจะมีจุดของความสำเร็จอย่างเด่นชัดมากๆคุณจะมีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับเงินอะไรที่มาจากฟลุกๆหรือคุณมีเกณฑ์การได้ถูกหวยรวยเบอร์กับเขาได้เลยทีเดียวครับมีลุ้นได้มากนะครับในเดือนนี้นั่นเองเกี่ยวกับการเงินและนอกจากนั้นการงานของคุณก็จะมีจุดของการขับเคลื่อนไปได้ดีมีจุดของการที่เรียกว่าคุณมีความสำเร็จและก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคนโสดค่อนข้างโดดเด่นแต่ความโดดเด่นนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่เรียนรู้และก็พัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าหลังจาก 9 ตุลาก็อาจจะมีจุดสะดุดติดขัดได้หรือจุดของความล่าช้าเกิดขึ้นนั่นเองครับก็ถือว่านะครับภาพรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีเลยทีเดียวครับค่อนข้างที่จะมีจุดลงตัวในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ